อ่ะสวัสดีครับพบกับช่างกอล์ฟเทคก่อนส่งวันนี้เป็นวันที่สิบอ่าวันอาทิตย์ที่สิบนะครับ อันนี้คือลูกค้ามาจากรามอินทรานะครับอ่าดอก sub ของลูกค้า pre ลูกค้า กลางลูกค้าอ่ามาใส่แอม วัดโวลต์บลูทูธสวิตช์ไฟสีต่างๆ แล้วก็ pre สามารถเอาออกมาเปลี่ยนได้ แล้วก็ใส่แหลมจานอ่า ubox เดิมนะครับ อ่ารื้อมาจากอันนี้ที่เป็น ไม้เป็นงานไม้นะครับ อันนี้ใส่อะคริลิกแทน อ่ะคร่าวๆเลย ที่คร่าวๆ จะเป็น pre ออกท้วมๆนะครับ เพราะว่า อ่าเป็น pre แนว mid low pre เขาเรียกว่า pre สี่ band สี่ band อะไรนะ ที่รุ่นแรกๆอะครับผม รุ่นรุ่นแรกๆ สมัยยุคเก้าศูนย์เนี่ย อ่ะ อ่ะคร่าวๆ อ่าคร่าวๆครับผม อ่า ขออนุญาตเปิด อ่า พี ซี เอ็กซ์ เอ่อ ตัว All New ตัว All New สังเกตได้ไง ตัว All New สังเกตคือข้างหลังมันจะไม่มีที่ใส่เล่ม เล่ม เล่มรถนะ เออ แล้วก็โล่งๆ อ่า ประมาณนั้นครับ แล้วก็กั้นห้องตรงนี้ เพื่อให้ได้ทำแบตเตอรี่ง่ายๆ ครับผม ใส่ฝาแบตเตอรี่ได้ อ่า ประมาณนั้นครับ